สวัสดีครับ วันนี้ Thisisgame Thailand ก็มาอยู่กับหน้าจอ Gaming Monitor อีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเจ้าหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอจาก BenQ Zowie XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค เป็นรุ่นที่ผมคิดว่าเกมเมอร์หลายคนต้องหลงรักและชอบมาก ราคาที่ไม่ถึง หมื่น บาท คือเราสามารถจับต้องหน้าจอตัวนี้ได้ง่ายมากขึ้นครับ กับประสิทธิภาพของหน้าจอที่ให้มาแบบเต็มขีดเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลย XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้ก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดที่กำลังดีสำหรับสายเกมเมอร์เลย เพราะว่าเราไม่ต้องหันซ้ายหันขวาขึ้นลงมากเท่าไหร่ คือเราสามารถมองได้เต็มตาครบทุกองศาของหน้าจอ และมี refresh rate ของหน้าจอถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เนี่ย เกมส่วนใหญ่ก็รองรับกันหมดแล้ว คือไม่ว่าจะเป็นเกมระดับไหนก็ตาม การเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มันคือระดับที่ smooth ที่สุดของเกมส่วนใหญ่ในตอนนี้ที่สามารถรองรับได้มากที่สุดนะครับ ส่วนความสว่างของหน้าจอ BenQ XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้ก็มีความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ nit ซึ่ง สามร้อยยี่สิบ nit เนี่ยเพียงพอคมชัด แล้วก็มองได้อย่างสบายตาเวลาที่เราเล่นในห้องคอมของเราอย่างสบายใจนะครับ ส่วนเรื่องของ Panel หน้าจอนะครับก็เป็น Panel แบบ ที เอ็น ซึ่ง Panel ที เอ็น เนี่ยทำให้มันสามารถเร่ง refresh rate สูงขนาดนี้ได้ในราคาที่เราสามารถจับต้องกันได้ง่ายนะฮะ และในเรื่องฟีเจอร์ต่างๆของหน้าจอ XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี DyAc โดยเจ้า DyAc ตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีเฉพาะจากทาง BenQ เลยที่จะมาช่วยในการลดอาการสั่นของภาพเวลาที่เราเล่นเกม คืออะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยมันก็จะทำให้การสั่นของภาพหรือว่าภาพซ้อนกันน่ะมันเกิดได้น้อยลงเมื่อเทียบกับหน้าจออื่นๆ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นจุดแข็งหลักของหน้าจอ Gaming Monitor จากค่าย BenQ เลย ถ้าเกิดใครที่เป็นสาย เอฟ พี เอส เนี่ยจะเข้าใจในจุดนี้ดีว่าภาพที่เรามองเนี่ยเราจะเห็นว่าเฟรมมันมีบางส่วนที่แบบมันสั่นๆๆแล้วก็แบบซ้อนๆกัน พอเราใช้หน้าจอ BenQ Zowie ตัวเนี้ยมันก็จะไม่เกิดอาการอย่างนั้น และพอมันไม่เกิดทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันมีความ smooth มากขึ้น และก็เล็งศัตรูได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ส่วนการปรับสีต่างๆที่เป็นฟีเจอร์หลักของ Zowie XL Series เนี่ยต้องบอกไว้เลยไม่ว่าจะเป็น Black Equalizer ตัวนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีข้อดีมากๆเลย คือเกมบางเกมอ่ะพื้นที่บางพื้นที่มันเป็นมุมอับ และมันมืดมาก แต่เราสามารถใช้ฟีเจอร์ Black Equalizer ของหน้าจอ Zowie XL ตัวนี้ดันในส่วนที่มืดด้วย Black Equalizer ให้มันสว่างขึ้น ทำให้เราสามารถมองเห็นจุดอับในจุดจุดนั้นได้ คือตรงไหนที่มันมืดเขาก็จะดันให้มันสว่างขึ้น รวมถึงเจ้าหน้าจอ XL Series ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Color Vibrance ซึ่งเจ้า Color Vibrance ตรงนี้ก็จะมาช่วยในการดันสีบางทีที่ฉากหลังของเรา Background กับตัวศัตรูเนี่ยมีสีที่ใกล้เคียงกัน เจ้า Color Vibrance ตัวนี้ก็จะมาจัดการในจุดนี้ให้ คือทำให้เรามองสีของเนื้อตัวศัตรูวัตถุ Object ด้านหน้ากับ Background ด้านหลังได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าเกิดใครที่เป็นคนเล่นเกมในหลาย ๆ แนว เจ้าหน้าจอ BenQ Zowie Monitor ตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็สามารถตั้งโปรไฟล์ค่าสีต่างๆ เพื่อเหมาะกับเกมนั้นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบแนว เอฟ พี เอส แนว โมบา หรือว่าจะเป็นแนวเกมต่างๆ ที่เราอยากเล่น คือเราสามารถตั้งแยกกันได้เพื่อที่จะให้ อรรถรสในการเล่นเกมแต่ละเกมนั้นๆเนี่ยมันเหมาะสมมากที่สุดเท่าที่เราต้องการนะครับ ส่วนฟีเจอร์เด่นของตัวโมเดล เอ็กซ์ แอล Series เนี่ยมันก็มีครบคือการหมุนหน้าจอไปมานะครับ พวกนี้คือเราสามารถหมุนได้หมด ไม่ว่าจะเป็นหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนเอียงขึ้นเอียงลง หรือว่าจะเป็นการดันลงดันขึ้นพวกนี้ก็ทำได้หมด และที่สำคัญเลยทุกการหมุนของเรามี marker ให้เราครบ คือเราไม่ต้องกลัวว่าเราหมุนไปแนวไหนองศาไหน แล้วเราจะกลับมาตั้งไม่ได้ เวลาที่เราย้ายหน้าจอนี้ไปอีกที่หนึ่งคือมันมี marker ให้เราครบ เราก็แค่ mark จุดๆนั้นไว้เท่านั้น เราก็สามารถย้ายหน้าจอตัวนี้ไปไหนก็ได้ ตามสบายตามที่ใจเราต้องการ คือผมคิดว่าหน้าจอ BenQ Zowie เอ็กซ์ แอล Series เนี่ยคือออกแบบมาทั้งหมด ทั้งการดีไซน์ตัวเครื่องรวมถึง panel หน้าจอรวมถึงสีสันหน้าจอเนี่ยทำมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยจริงๆ และสุดท้ายของหน้าจอ BenQ เอ็กซ์ แอล Series นะครับก็คือเรื่องของพอร์ต พอร์ตของเจ้า BenQ XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้มาพร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ หนึ่ง พอร์ต และ เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ อีก สอง พอร์ตนะครับทำให้การรองรับการเชื่อมต่อต่างๆ มีครบครัน ไม่ว่าคุณจะต่อคอนโซลไปด้วย ต่อ พี ซี ไปด้วยที่ต้องใช้ frame rate สูงๆ แล้วก็ต่อ ที วี Box ไปด้วยเนี่ย ก็รองรับหมดครบหมดทุกการใช้งาน และถ้าเกิดว่า สาม พอร์ตการต่อจอมันไม่พอ เจ้าตัว เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้ก็มีพอร์ต Display Port มาให้เราอีก หนึ่ง พอร์ตนะครับทำให้เราสามารถต่อจอรวมกันได้ถึง สี่ พอร์ตเลย รวมถึงการสลับหน้าจอไปมาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใช้ หนึ่ง จอแล้วอยากสลับไปอีกจอหนึ่ง ตัว BenQ เอ็กซ์ แอล Series ตัวนี้เขาก็มีปุ่มด้านหลังเอาไว้กดสลับจอได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดเข้าเมนู แล้วก็ไปเลือกจอต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่สะดวกสำหรับสายเกมเมอร์จริงๆ เพราะว่าบางทีเกมเมอร์เล่น พี ซี หนึ่ง เครื่องใช่ไหมแล้วอยากสลับไป พี เอส โฟร์ หรือว่าคอนโซลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมากดเมนูแล้วก็เลือก แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้า BenQ Zowie เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้นะครับ มีปุ่มด้านหลังให้เราครบเลย เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง อะไรเงี้ย กดตามมอนิเตอร์ที่เราต้องการย้ายได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายใส่หูฟังไปด้วย เล่นเกมไปด้วย เจ้าตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีพอร์ต Audio Jack สามจุดห้า ให้เราเช่นกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่หน้าจอ BenQ Zowie เอ็กซ์ แอล สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้ให้เราได้ในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท สำหรับใครที่หา Gaming Monitor โดยเฉพาะ แล้วก็ Save Cost ไปได้เยอะ แถมได้หน้าจอระดับ Full เอช ดี frame rate ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz แล้วก็พอร์ตต่างๆ ที่มีให้เราเชื่อมต่อครบครันสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย รวมถึงการหมุนหน้าจอที่เราสามารถหมุนซ้าย หมุนขวา หมุนเอียงขึ้น หมุนเอียงลง ปรับหน้าจอขึ้นลงได้อย่างตามสไตล์ เป็นหน้าจอ gaming ราคาต่ำหมื่นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ